นะคะช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทกันแน่นะคะ หลังจากที่มีการโอนไปแล้วในเฟสหนึ่งและก็เฟสสองล่าสุดเฟสสามตอนนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีเพิ่นก็ออกมาเว้าแล้วนะคะ เพิ่นบอกว่าจากโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตล่าสุดตอนนี้ ทางคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ เพิ่นได้มีการทบทวนและก็ชะลอเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตจนกว่าสถานการณ์จะเหมาะสมนะคะรายละเอียดเพิ่มเติมสิเป็นจังไดเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปอัปเดตเรื่องนี้กันกับทางทีมงานออนไลน์ทางสวทอำนาจเจริญค่ะ
คณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจทบทวนชะลอดิจิทัลวอลเล็ตจนกว่าสถานการณ์จะเหมาะสมค่ะ นายกรัฐมนตรีประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยที่ประชุมเห็นชอบแผนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายใต้กรอบวงเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ให้ทบทวนการใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งบกลางค่ะ รายการค่าใช้จ่ายเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจให้สอดคล้องกับสถานการณ์เศรษฐกิจในปัจจุบัน นายพิชัยชุนหาวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ก็เปิดเผยว่าที่ประชุมนั้นได้มีความเห็นชอบชะลอโครงการ Digital Wallet ออกไปก่อน ไม่มีกำหนดนะคะ จนกว่าสถานการณ์จะเหมาะสม โดยจะนำเงินตามแผนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายใต้กรอบวงเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ไปใช้แก้ปัญหาในส่วนอื่นก่อน ทั้งเรื่องน้ำ การคมนาคมท่องเที่ยว การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าสำหรับ เอส เอ็ม อี โครงการสนับสนุนเสริมสร้างศักยภาพของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองอย่างมั่นคงหรือ เอส เอ็ม แอล จะทบทวนโครงการที่จะสามารถสร้างงานได้ทั้งหมด โดยจะเน้นการเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขัน การจ้างงาน และโครงการที่เกี่ยวข้องกับเยาวชนโดยเฉพาะการพัฒนาการศึกษาของเยาวชนนะคะ ซึ่งหากสถานการณ์ดีขึ้น จะนำโครงการ Digital Wallet กลับขึ้นมาพิจารณาใหม่